สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป ในการดู stack ของสัตว์ผสมว่าต้องรวมได้เท่าไหร่ถึงจะได้ อี โว หก นะครับ อย่างอื่นก็ขอขอบคุณพี่ณัฐนนท์ที่ donate ผม ห้าสิบ บาทนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่างแรกเราก็มาดูที่สัตว์ก่อนเลยนะครับว่า ต้องใช้ stack เท่าไหร่ว่า อี โว เท่าไหร่นะครับ ก็มากดดูตรงนี้นะครับ มาที่สัตว์นะครับ ข้างๆตัว monster ข้างๆตัวสัตว์นะครับ สีฟ้าๆเนี่ยครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ครับ เดี๋ยววงให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ข้างล่างนี่นะครับ แล้วก็กดไปดู ตัวนี้ใช้ stack ทั้งหมด ห้าพัน นะครับ ถึงจะได้ อี โว หก อี โว หนึ่ง สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ อี โว สอง สี่พันเก้าร้อย นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ก็ลองไปบวกกันดูนะครับ บวก ตัวนี้บวกที่เลือด สามสองสามเก้า นะครับ อ่า ไปดูกัน เลือด สามสองสามเก้า เราไม่ต้องใส่จุดนะครับ เรายกมาแต่ตัวเลขนะครับ โจมตี สองจุดศูนย์ศูนย์เก้า ก็ใส่ไป หนึ่ง สองศูนย์ศูนย์เก้า ไม่ต้องใส่จุดนะครับ เท่ากับ ห้าพันสองร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็เราก็พอบวกเสร็จเราก็มาดูตรงนี้ ที่เดิม ตัวนี้ก็ อี โว หก นะครับ ต่อไปเราไปดูกระต่ายกันดีกว่า นี่นะครับ กระต่าย กระต่ายของผมจะบวกที่นี่ไม่ได้ครับ เพราะว่าผม อี โว ไปแล้ว ค่าพลังมันเลยเพิ่มขึ้น มันจะไม่ตรงกับที่เราอยากจะได้หรืออยากจะซื้อ ก็ดูเนี่ยครับ เห็นไหม นี่เออไม่ใช่ตรงนี้สิ นี่ครับ เห็นไหม พอ อี โว ต่อไปนี่ สแต็กมันบวกเพิ่มไปแล้วครับ ไม่ได้ครับ เราต้องไปดูที่ตลาด อย่างกระต่าย โบหนึ่ง ห้าพันสองร้อยแปดสิบ โบสอง ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ โบสาม ห้าพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวเราลองไปดูในตลาดกัน แซมนี่รับบิด นี่ยกตัวอย่างตัวนี้เลยครับ แล้วก็เอาสแต็ก ของกระต่ายมาบวกกันนะครับ ผมวงให้ดูครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ สอง สองตัวนี้ครับ ก็ดูตัวนี้ สามพันหกร้อยหกสิบเอ็ด สามพันสามร้อยหกสิบเอ็ด บวก หนึ่งเจ็ดแปดสองนะครับ เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม อย่าลืมไม่ต้องใส่จุดนะครับ ตอนบวก เราก็ไปดูกัน ไปดูกันไปดู stack ว่า ห้าพันหนึ่งร้อย เท่าไหร่นะ สี่สิบสาม มัน อีโวอะไร ไม่ครับ ไม่ได้ อีโว ด้วยซ้ำ ยังไม่ทัน อีโว หนึ่งเลยครับ เนี่ย ห้าหนึ่งสี่สาม อันนี้ อีโว หนึ่ง ใช้ ห้าสองแปดศูนย์ ก็วิธีบวกก็อย่างนี้ครับ เหมือนกันทุกตัวเลยครับ อย่างถ้าเป็นหมี แล้วก็ใช้สามอัน หมีมันมีสามอย่างใช่ไหมพี่ นี่ก็ใช้ไปเลยครับ สามอันนี้ นี่เลยครับ แล้วก็เอามาบวกกัน เราก็จะได้ค่า stack ตรงนี้มาว่ามันได้ อีโว อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งค่าพลังของสัตว์ อีโว ต่างๆเอาไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็จบแล้วครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ